ของขวัญชิ้นแรกหลังการเปลี่ยนแปลง แม่หมอขออ่านเป็นของขวัญแบบมินิมินิแล้วกันเนาะ ถ้ามันจะเป็นชิ้นใหญ่เดี๋ยวเราไปทำคลิปใหญ่กันนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคุณคือผ่านพ้นการเปลี่ยนแปลงมาแบบปุบปับนะคะ แล้วก็รอดปลอดภัย เหมือนจะไม่รอดแต่รอด เหมือนจะไม่ปลอดภัยแต่ปลอดภัย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ ภัยธรรมชาติ หรือเรื่องราวที่ทำให้คุณน่ะไม่สามารถจะกลับไปเป็นตัวเองได้ บางคนเพิ่งผ่านเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ คุณรู้เลยว่าเรื่องนี้มันเกินการควบคุมของคุณ คุณแค่ปล่อยตัวปล่อยใจ อะไรจะเกิดปล่อยให้มันเกิด แม่หมอรู้สึกมีความกลัวและหวั่นๆอยู่บ้าง แล้วก็รู้สึกว่าคุณไม่สามารถ control หรือนิยามสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ คุณควบคุมมันไม่ได้ แต่มันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงมากๆ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบที่จะรอการเปลี่ยนแปลงแล้วอะค่ะ คนที่เข้ามาชมคุณรู้สึกว่าถ้าจะเปลี่ยนคุณห้าวหาญมากพอที่ส่งมาเลย เปลี่ยนทันที ฉันพร้อม ฉันพร้อมเปลี่ยน จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้คุณพร้อมเสมอ หลายๆคนนะคะ ไพ่มันมา2คนเนาะ พลังงาน Tower เนี่ยกำลังจะบอกว่าอะไรที่คุณเคยเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้ แล้วมันจะเป็นไปได้แบบหักล้างความเชื่อเดิมๆของคุณเลย เช่น คนนี้ไม่น่าหักหลังเราได้ แต่คุณอาจจะเจอว่าคนนี้หักหลังได้ คนนี้เราไม่น่าเจอคนนี้ได้ คนนี้ไม่น่าจะเป็นความรักของเราได้ หรือความเป็นไปได้ในชีวิตมันไม่น่าจะเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์เรื่องนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น เดี๋ยวคุณจะได้เห็นเหตุการณ์เนี้ยในเร็ววันนี้เลย หรือพลังงานตอนนี้คุณกำลังเริ่มเอ๊ะว่าอะไรที่คุณเคยเชื่อว่ามันมั่นคง เคยเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ทุกการเปลี่ยนแปลง มันนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้นเสมอ พลังงานคุณกำลังเปิด คุณไม่พยายามเหนี่ยวรั้ง ไม่พยายามทำให้มันอยู่กับที่ หรือพยายาม ไม่พยายามประคับประคองหรือบิดเบือนมัน แต่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป จะแตกสลาย จะเปลี่ยนแปลง จะอะไร คุณจะเจอเซอร์ไพรส์หนักมากช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่หมอสัมผัสถึงอีกอย่างคือมันจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่มาพร้อมความตกใจหรือความรู้สึก ประหลาดใจ นะคะ แต่คุณดูแล้วไม่เป็นไรอะหลั่นล้า คุณกลับรู้สึกว่ามันดี บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบปุบปับ มีไอเดียความคิดอยากจะออกจากงานแบบปุบปับ อยู่ดีๆอินกับอะไรบางอย่างเลิกอินแบบปุบปับ หรืออยู่ดีๆไม่อินกับอะไรบางอย่างก็ไปอินแบบปุบปับเหมือนกัน ถ้าพลังงานคุณเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แม่หมอจะบอกว่าตั้งแต่ใบแรกนี่ก็เป็นของขวัญแล้วนะ เพราะแม่หมอเคยอ่านว่า Tower อ่ะมันคือพลังงานของจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแทรกแซง เขาจะสร้างกระบวนการหรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันเพื่อเข้าสู่สิ่งที่มันดีกว่า แล้วเดือนตุลาเป็นเดือนนี้เลยค่ะ คุณจะถูกจัดสรรให้ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ หรือสิ่งที่หมดวาระออกไปจากชีวิต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ และบางคนจะได้สิ่งที่ดี สิ่งที่ใช่แบบปุบปับเช่นเดียวกัน เรามาดูของขวัญแบบมินิมินิที่คุณจะได้กันนะคะ จบสิ้นสิ่งเดิม สู่สิ่งใหม่ โอ้โฮ คุณดูนะ Tower แล้วมา The World แม่หมออยากจะพูดว่า อะไรที่ไม่ใช่ของคุณจบสิ้นกันโดยถาวร อะไรที่มันเป็นของคุณ เดี๋ยวคุณจะได้ย้อนกลับเข้าไปเจอของขวัญในจิตวิญญาณตัวเองค่ะ The World แปลว่าคุณเป็นเจ้าของสิ่งนั้นมาแต่ไหนแต่ไร คุณกำลังจะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เป็นหนึ่งเดียวกับพลังงาน คุณจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ในหัวใจ เกิดความรู้สึกนิ่งสงบ พอเพียงพอใจเฉยๆเรื่อยๆไม่รีบร้อน คุณไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นค่ะหลังจากเนี้ย เขาส่งมาบอกว่า The World คือ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ดูแลกายใจและมีความสุข ที่เหลือทุกอย่างจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรให้คุณเอง เพราะเวลาคุณเป็น The World แปลว่าคุณเติมตัวเองเต็มแล้วอะค่ะ คุณพอแล้ว คุณเข้าใจแล้ว คุณอบอุ่นแล้ว คุณปลอดภัยแล้ว คุณยอมรับแล้ว คุณยอมจำนน คุณศิโรราบ แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรพร่องหรือหายไปจากชีวิต นี่แหละคือสภาวะที่จะได้ทุกอย่าง รอบนี้ไม่ใช่มินินะคะ มันดูเหมือนจะเป็นของขวัญแบบมินิ แต่มันไม่ใช่ของขวัญที่มินิเลย มันจะเป็นสภาวะที่ เป็นสภาวะที่ฝืนเท่าไรก็เป็นสภาวะนี้ไม่ได้ จนกว่ามันจะถึงเวลาที่ใช่ แล้วตอนเนี้ยมันคือเวลาที่ใช่ที่คุณจะเข้าสู่สภาวะเนี้ย สภาวะบริบูรณ์ในตนเอง สภาวะจบสิ้น chapter เก่าๆ ที่สับสนวุ่นวายโกลาหลสู่ความสุข ความสงบ ความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อม The World เนี่ยมันจะค่อยๆมาเรื่อยๆ ทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภ คู่แท้ ความ abundant มันจะค่อยๆมาเรื่อยๆ จากจิตของคุณ จากความสุขสงบ ยิ่งคุณเข้าสู่จิตเดิมแท้ของตัวเอง สู่ความสุขสงบ สู่ความสบายใจ สู่ความรู้สึกพึงพอใจกับทุกอย่างที่มี ส่งพลังงานดีๆออกไป เข้าใจตัวเองอยู่กับลมหายใจเติมเต็มตัวเอง อะไรที่มันจะไม่เคยเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้น อะไรที่คุณเคยมองไม่เห็นคุณค่าคุณจะเห็นมัน อะไรที่คุณเห็นว่ามันดีอยู่แล้วมันจะดีขึ้นไปอีก แม่หมอว่านี่คือของขวัญทางจิตวิญญาณ แม่หมอเคยอ่านคลิปรอบนึงว่า มาแกะของขวัญที่จิตวิญญาณให้ แม่หมอว่าเริ่มตั้งแต่ตุลานี้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลานี้เป็นต้นไป คุณจะเข้ามาชมเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ เดือนที่คุณเข้ามาชมอ่ะ นั่นแหละคุณจะกำลังทยอยได้ของขวัญที่คุณฝากเอาไว้ค่ะ คุณอาจจะอยากบอกว่าไม่รับก็ได้ เดี๋ยวมาค่ะ คุณอยู่เฉยๆเลย คุณไม่รู้จะมาจากทางไหน คุณไม่ได้คาดหวัง คุณแค่รู้สึก นิ่งๆ สงบๆ ร่มเย็นของคุณ วางใจอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับตัวเอง สบายๆ เดี๋ยวเขายื่นมาเองค่ะ คุณแค่ เลือกเองว่าจะเปิดใจรับหรือไม่ แม่หมอจะบอกว่าหลังจากนี้มันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแบบ เรื่อยๆ มาแบบเหนือความคาดหมาย มาทั้งเซอร์ไพรส์ มาทั้งอยากรับและไม่อยากรับ ต่อให้คุณจะอยู่บ้านเฉยๆ ต่อให้คุณจะอยู่ใน พลังงานของตัวเองอะค่ะ สิ่งใดของขวัญรอบนี้มีคำนิยามว่าสิ่งใดที่เป็นของของคุณ เมื่อถึงเวลาสิ่งนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรอีกแล้ว มีหน้าที่เดียวคืออยู่กับปัจจุบันขณะเพียงแค่นั้นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะ